มีใครสั่งอะไรเหรอคะ
คือผมเห็นว่าวันนี้มันเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณอะผมก็เลยสั่งมาเซอร์ไพรส์ สุขสันต์วันเกิดนะครับที่รัก
ขอบคุณค่ะ
นี่ ดอกไม้ของคุณดารันครับ
พี่เองค่ะดารัน
จะให้พี่สแกนจ่ายเลยไหมครับ
มียอดสแกนเข้ามาแล้วนะครับ
อ้าว แล้วใครจ่ายอะพี่ยังไม่ได้จ่ายเลยนะน้อง
เฮ้ยโอเล่ เฮ้ยหลบดิหลบดิหลบดิไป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  นี่ แกส่งดอกไม้ไปให้เจดารันที่บ้านเหรอวะ
เออเขาเรียกเซอร์ไพรส์เว้ย
โอ้โหแล้วแกไม่กลัวแฟนเจเขารู้เหรอวะ
จะรู้อะไรล่ะ พี่ดารันเขาบอกว่ามาอยู่บ้านเดียวกันเว้ยเขาอยู่คนละบ้าน
แกก็เชื่อเจเขาเนี่ยนะ
เห็นไหม พี่บอกแล้วว่าพี่อยู่คนเดียว เชื่อพี่หรือยัง
เชื่อแล้วครับ ถ้างั้น ผมหาพี่ดารันบ้างได้ไหม
ได้สิจ๊ะ แต่ว่าต้องบอกพี่ล่วงหน้านะ เพราะว่าบางวันพี่ใหญ่เขาก็อยู่
ได้สิครับ
น่ารักมากจ้า เชื่อฟังกันแบบนี้สิ จะได้คบกันนานๆ
แล้วตอนนี้เจ๊อยู่กับใครอ่ะ
เจเขาอาจจะอยู่กับ
เฮ้ย อย่าไปคิดมากนะไอ้พงษ์มาช่วยกันก่อนเร็ว ป้อมล่างจะแตกแล้วเนี่ย
พี่ว่าน้องมาส่งผิดบ้านแล้วแหละ เราเข้าบ้านกันเถอะค่ะพี่ใหญ่
เดี๋ยวนะครับพี่ ผมว่าก็ไม่ผิดนะครับผมก็มาตามหมุดเลยแล้วพี่ก็ชื่อดารันด้วย
แหม มันอาจจะชื่อซ้ำกันก็ได้นี่
แป๊บนะครับพี่เดี๋ยวผมมีเบอร์ผู้รับ เดี๋ยวผมโทรให้ครับ พี่จะรับดอกไม้เลยไหมครับ ถ้ารับแล้วผมจะได้ถ่ายรูปด้วย ขอถ่ายรูปก่อนนะครับ พี่ชิดๆกันได้ไหมครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับงั้นผมขอตัวลานะครับผม
เดี๋ยวก่อนสิน้อง
ครับพี่
ที่น้องรู้ไหม ว่าดอกไม้เนี่ยใครเป็นคนส่ง
เดี๋ยวผมเช็คให้นะครับ อ๋อ ชื่อ
อย่าบอกนะว่าเป็น
คุณโอเล่ครับ
ไม่รู้ดอกไม้ที่ส่งไปให้จะถึงหรือยัง ถ้าถึงแล้วพี่เขาต้องโทรมา แต่ทำไมช้าจัง
ทำไมแกจะอ้อนอะไรเจ๊เขาอีก
แหม ระดับชั้นนี่ไม่ต้องอ้อนแล้วเว้ย
ไอโอเล่เหรอ ไอโอเล่คนนั้นใช่ไหมนี่เธอยังไม่เลิกยุ่งกับมันอีกเหรอฮะฮะ
ไม่นะคะดาราเลิกติดต่อไปตั้งนานแล้วอะ
โกหก มันเลิกไม่ได้ใช่ไหมไอ้นิสัยที่เวลาเห็นเด็กผู้ชายหนุ่มๆแล้วเป็นไม่ได้แบบเนี้ยฮะ ทำไมฉันมันแก่เกินไปหรือไงฮะ ฮะ
พี่ครับพี่ พี่ เฮ้ย นี่พี่ทำผมทำไมครับผมแค่อยากเตือนสติพี่ไม่อยากให้พี่ทำร้ายผู้หญิง พี่
มันยังไงมันยังไงฮะ
พี่
ผู้หญิงที่มันไม่รักดีมันก็ต้องเจออะไรแบบนี้แหละ
พี่ ดูก่อนสิครับพี่พี่เขาหัวแตกแล้วเนี่ยพาเขาไปหาหมอกันดีไหมครับ
ปล่อยให้มันตายไปเลยให้เลือดชั่วๆมันไหลออกหมดตัวไปเลย ผู้หญิงที่มันเลี้ยงไม่เชื่องแบบเนี้ยเร็วเร็วจริงๆ
ไม่นะคะพี่ใหญ่น้องช่วยพี่พูดกับสามีพี่หน่อยสิ
ใจเย็นๆนะครับพี่ค่อยๆคุยกัน
อ๋อนี่เธอคงเห็นว่าไอ้น้องไรเดอร์นี่มันหน้าตาดีใช่ไหมถึงได้ถลาเข้าไปออดอ้อนมันแบบเนี้ยนี่ขนาดต่อหน้าฉันนะเนี่ย
ไม่นะคะดารันก็แค่ให้น้องช่วยพูดเอง
คนแบบเธอสันดานมันเปลี่ยนไม่ได้หรอก ได้ถ้าอย่างนั้นต่อไปเนี้ยเธอไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีก
ไม่นะคะพี่ใหญ่ ดารันรักพี่ใหญ่นะคะ
รักเหรอ นี่ขนาดเธอรักฉันเธอยังกล้าทำกับฉันขนาดนี้นะดารันเธอมันไม่รักดี
พี่ใหญ่ ดารันลงผิดไปแล้วอะดารันขอโทษให้โอกาสดารันนะ นะ
ฉันกินข้าวไม่ได้กินหญ้า ถ้ามันไม่มีอะไรกับเธอจริงๆมันไม่กล้าส่งดอกไม้มาถึงบ้านขนาดนี้หรอกแถมมันยังรู้ที่อยู่ดีซะอีกนี่แปลว่าเธอเอามันมานอนกกกอดที่บ้านเราใช่ไหม
ไม่นะคะไม่เคยเลยนะคะพี่ใหญ่ไม่เคยเลยนะคะ
ใจเย็นๆนะครับพี่ค่อยๆคุยกัน
พี่ใหญ่
ที่รัก ได้รับดอกไม้ที่ส่งไปเซอร์ไพรส์หรือยังจ๊ะ
ได้รับแล้ว เซอร์ไพรส์มากไอ้โอเล่ มึงเตรียมส่งพวงหรีดมาให้มันได้เลย
เฮ้ย สวยแล้ว
เป็นไรวะ
ผัวพี่เขารับสาย
เฮ้ยงานเข้าแล้ว
สวยแล้วแก
เฮ้ย เอาไงดีวะ ไอ้พงษ์
ไม่ไม่รู้ว่า
มันวางสายไปแล้วแล้วมันก็ยังเรียกเธอว่าที่รักด้วยมันบอกว่าที่มันตั้งใจส่งดอกไม้มาเนี่ยก็เพื่อเซอร์ไพรส์เธอ เป็นไงอะดารันเซอร์ไพรส์ไหม แต่ฉัน เซอร์ไพรส์เลยเซอร์ไพรส์จริงๆ
อย่านะครับพี่ อย่าทำร้ายผู้หญิงเลยนะครับผมขอร้อง
แกส่งของเสร็จแล้วแกก็กลับไปเถอะอย่ามายุ่งเรื่องคนอื่นเลย
ใจเย็นๆครับพี่ถ้าพี่ทำอะไรรุนแรงไปอ่ะคนที่เสียก็คือพี่นะครับ
มันทำกับฉันขนาดเนี้ยแกบอกให้ฉันใจเย็นกับมันเหรอไม่มีทางอะ นับจากวันนี้ต่อไป เธอกับฉันเราขาดกันแกออกไปจากบ้านของฉันฉันจะเก็บข้าวของเสื้อผ้าของแกออกไปกองไว้ข้างนอกเธอมาขนมันไปเองเลยแล้วกันเชิญเธอย้ายตามผู้ชายคนนั้นไปได้เลยตามสบายออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว
ไม่นะไม่นะคะพี่ใหญ่พี่ใหญ่ไม่ไปนะคะไม่เลิกกับพี่ใหญ่ไม่ไปอะ
ไปได้แล้ว อย่ามาแตะต้องตัวฉันฉันขยะแขยงเธอ ไป ออกไปจากฉันได้แล้วไป ออกไปได้แล้ว
พี่ใหญ่พี่ใหญ่ไม่ไปนะพี่ใหญ่ พี่ใหญ่
พี่ครับ
พี่ใหญ่
พี่พี่ครับ พี่พี่หยุดร้องไห้แล้วไปหาหมอก่อนไหมครับเดี๋ยวผมพาไป ไปหาหมอก่อนนะครับพี่ เดี๋ยวผมพาไปครับ
เฮ้ยเอาไงดีวะจะรับหรือไม่รับดี
ใครโทรมาวะ
ก็นี่ไง เบอร์พี่ดารัน แต่ไม่รู้ใครโทรมาวะ เฮ้ย
เฮ้ยทำแบบนี้มันจะดีเหรอวะ
ไม่รู้วะ คงดีแล้วมั้ง
รับสายสิ โอ๊ย พี่ใหญ่ พี่ใหญ่คะ
เธอจะไปตายที่ไหนก็ไป
พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ โอ๊ย
พี่ครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอ ขอตัวนะครับ สวัสดีครับพี่
โอ๊ยน้องน้อง
ครับ
จริงๆน้องก็เป็นคนดีนะคะเนี่ย มีเบอร์ไหมคะ
เบอร์ผมเหรอครับ
อืม
แล้วพี่จะเอาไปทำอะไรครับเนี่ย
ก็ไม่ทำไมหรอกจ้ะ หรือน้องจะเอาเบอร์พี่ไปก็ได้นะ เผื่อมีปัญหาอะไรอ่ะพี่ช่วยได้
พี่ ผมว่าพี่เอาตัวเองให้รอดดีกว่าไหมครับ แผลพี่ยังสดอยู่เลยนะครับพี่ที่หัวพี่เนี่ย ผมขอตัวก่อนนะครับพี่สวัสดีครับ
อุ้ยน้อง
พี่
อย่าเพิ่งไปนะอยู่เป็นเพื่อนพี่ก่อนพี่อยู่คนเดียวไม่ได้อ่ะพี่เหงาอ่ะ ตรงนี้มันเปลี่ยวด้วยนะ
พี่ โอ้ไม่
นะอยู่เป็นเพื่อนพี่ก่อนนะ
ไม่เอาแล้วครับพี่ผมขอตัวนะครับพี่
น้อง น้องอย่าเพิ่งไปนะ
ไม่เอาแล้วครับ
นะ น้องเดี๋ยวสิน้องน้องน้อง น่าเสียดายอ่ะ น่ากินด้วย
คุณชาย